นี่ก็ ดูเลยแท้หน่อยไปที่ครับเร็วไปสูงครับหน่อยเร็ว เดี๋ยวนะ คิดถึงพ่อขันไหมคิดถึง
คิดถึง เดี๋ยวพ่อขันก็ออกแล้ว
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะ
ก็อยู่กับเรายาม
ยามค่ำนะคะ
ค่ำคืน
ก็พอดีวันนี้แม่ควาน ไป ตลาดมานะคะวันนี้ก็เลยจะซื้อของมาฝากของไปฝากนะคะ
ครับผม พี่ควาน
พี่ควาน
ขัน
ขันช่องเป๊ปซี่แล้วก็แม่ควานแล้วก็ แม่ควานอีก2ท่านนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้ยินข่าวว่ากักตัวก็หลายวันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีอะไรมีกาแฟมีขนม ของที่พอกินได้นะคะ
ครับผม
ก็มีมาม่ามีนมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะให้พี่ควานหมาย
ครับ
นำไปส่งเนาะไปถามข่าวกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะขอให้หายไวๆนะคะ
ก็ ตอนนี้คือได้อยู่ประมาณ6วันแล้ว
6 วันได้ยินข่าวว่า10 วันก็จะได้ออกมาแล้ว
ใช่ครับ
อีกไม่นานเกินรอ
ก็น่าจะได้ออก วันที่13ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะเจ้าเป๊ปซี่ก็ดีใจแล้ว
ดีใจเดี๋ยวเรา
พอควานจะออกมาแล้วเนาะ
ไปหาพี่เป๊ปซี่กันดีกว่า
เดี๋ยวเราแวะไปหาเป๊ปซี่กันต่อเลยไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็วันนี้เรามาเยี่ยม พี่เป๊ปซี่ซะหน่อย สวัสดีควานแซม
สวัสดีครับ
ควานนุสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้ก็ ดูเลยแท้หน่อยไปที่ครับเร็วไปสูงครับหน่อยเร็ว เดี๋ยวนะ คิดถึงพ่อขันไหมคิดถึง
คิดถึง เดี๋ยวพ่อขันก็ออกแล้วเดี๋ยวพ่อขันก็ออกแล้ว
เดี๋ยวก็วันที่13นี่นะครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว
เห็นคุณหมอเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
วันที่13
ครับถ้าหมดเชื้อก็คือ ออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตปกติเลย
ไม่ต้องกักตัวใช่ไหม
ครับไม่ต้องกักตัว
ทีนี้ก็ตรวจดูแล้วใช่ไหม
ก็รักษาอยู่ครับ
ผมก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
ครับแต่เราก็ ตรวจเหมือนกัน
ใช่ตรวจเหมือนกัน
แต่ก็ขึ้นขีดหนึ่งพวกผมก็ตรวจเรื่อยๆครับ
อ๋อ
พาต้าตรวจอสมมาตรวจพรุ่งนี้
พันต้าตรวจกี่รอบแล้ว
พอนต้าตรวจวันนั้นไม่เจอแล้วก็จะตรวจวันพรุ่งนี้อีกครับ
อ๋อ
วันพรุ่งนี้พร้อมเด็กๆ
คือกี่คน
ครอบครัวลงกันหมดเลย
หมดเลย
ครับแล้วก็ครอบครัวพันต้าก็จะมีลูกสาวคนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
กับพันต้า
กับพันต้า
อ้อนร้องกินทุกวันไหมนี่เป๊ปซี่นี่
ร้องตลอดครับ
ร้องตลอด
ครับ พวกผมก็มาแค่ช่วงเย็นๆแบบนี้
คือใครเก็บมูลได้บ้างควานแซมคนเดียว
ควานต้าก็เก็บได้ครับ
ควานต้าก็เก็บได้
ควานต้าก็มาโคสูตรออกได้
รู้แล้ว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  รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ดูนะครับ
จ้า
ก็เขาเรียกว่า ไม่ถึง4 ตันยังไงกินอย่างนี้เนาะ
กินครับกิน
อยู่อย่างนี้ก็กินนะครับนี่
ครับ
คิดถึงพ่อไหม เป๊ปซี่
ก็น่าจะคิดถึงอยู่ครับ
เนาะ
เพราะว่าหายหลายวัน
ยังสงสัยเหมือนกันนะครับ
ครับก็ เหมือนกับพ่อกับลูกเลยครับอยู่ตั้งแต่เล็กๆเนาะ
ใช่ครับติดกัน
ครับก็น่าจะมีการสงสัยเลยทำไมพ่อหายไปไหนหลายวัน
คงคิดถึงหน้าดูเลยนะครับนี่
แต่ก็นำให้กับพวกผมก็มาเรื่อยๆอย่างนี้ครับก็พอเคยบ้าง
ก็มาเรื่อยๆแต่ว่าไม่สนิทเท่าควานขัน
ไม่สนิทกับมือควานกันครับ
เพราะว่าควานขันนี่มาอยู่ประจำ
ครับคุณพ่อเขาเลยก็ว่าได้ครับ ก็เหมือนกับ
เนาะเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว
พลายแก้วกับลุงไม้เลยครับเหมือนกันคล้ายๆกันครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตามาจูกันกันหอกกี้อยู่ดาด้วย ดี บอกกันเลย
ตาหวาน
ตะวันนะเร็ว
ตาหวาน
ตะวันก่อนตะวันสิตะวันนะเร็วมวยมือลง ตะวันตะวันก่อนตะวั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 นด้วยตะวันนี่ตะวัน
ตาหวาน
ตะวันมวยตะวันนี่ตะวัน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 
ตาหวาน <laughs> ตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้เข้าอาทิตย์แล้วมั้งครับเนี่ย
อาทิตย์
6-7 วันตั้งแต่วันที่3
ก็จะถึงอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ6 วันประมาณ6 วัน 6-7 วัน
ก็กำหนดคือวันที่
13
13
ครับถึงคุณหมอว่าอย่างนั้นครับถ้าแบบว่าถ้าหายเชื้ออย่างเงี้ยครับ หายเชื้อก็
ก็ใน 3-4 ท่านนั้นไอ้ใครหนักสุด
กลับได้เลย
มีไหม ติดเชื้อแบบแรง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 เลยเหรอ
คนที่ วันที่เป็นน่าจะเป็นลุงขันครับเพราะลุงขันเป็นไข้
อ๋อลุงขวัญก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย
ไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ว่าภรรยากับ
ใช่ครับ
แฟนควานต้าเจ็บคอ
เจ็บคอ
ก็ไปตรวจก็เจอเลยแต่ควานขันจะเป็นไข้ครับเป็นไข้ มีไข้ แต่เมื่อวานไปเยี่ยมก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ร่าเริง
ครับร่าเริงแล้วไม่เหมือนวันแรกๆแรกๆโทรไปไม่รับสายเลย
อ๋อเรียกนั่งเหงาร้องไห้ เออ ผมก็โทรไปอยู่นะครับ
ครับโทรไปก็จะเป็นภรรยารับ เลยเนาะ
<laughs> ถ้าจะคิดถึงพ่อเลยนะเนี่ย แล้วช่วงดึกดิเอาควานเต้ามาโยนป่ะ
ชุดดึกบางทีผมก็โยนเลยครับโยนถ้ามาค่ำๆเลยก็โยนเลยกินน้ำกินท่าเก็บแล้วผมก็โยนแล้วก็กลับ เพราะว่าบางทีควานต้าก็ไม่ได้มา
คือโยนทีเดียวเลย
เอ๊ะ
มันจะตกมันบ่ ออกไหม ไม่ออกเลยเนาะ
ไม่น่าจะออก เขากิน
อ้วนนะครับ
ใครเห็น คนถือกล้องอย่างนี้แหละรู้เลย <laughs> ครับหุ่นเลยหุ่นเลย
เอา ให้กินหน่อย
จ้าจ้าเนาะ
เดี๋ยวให้กินเองก็ได้
เฮ้ยจ้าน่าระวังเนาะ
แป๊บสี แป๊บสี
สวัสดีครับผมเลยครับผม ดู
เอา ครับครับครับ ก็ไม่ขนามือหรอกครับ คำเดียวรู้เรื่อง
ส่วนยากก็จะมีหลายๆคนมาช่วยกันครับ
มาช่วย
ครับอย่างเช่นพวกยามันก็จะมีหลายๆช่องมาครับ
อ๋อ
มาช่วยผมก็จะตัดพวกไม้พวกอ้อยมาบ้าง
ก็เราก็
มาครับ
ให้กำลังใจแบบ
ช่วยๆครับช่วยๆกัน
ห่างๆ แต่ก็คือมันสุ่มเสี่ยงด้วยเราก็สุ่มเสี่ยงครับ
ใช่ครับสุ่มเสี่ยงเรา
เราก็ไม่ค่อยอยากไปไหน
ก็ระวังตัวเราเหมือนกันอย่างนี้นะ
ผมก็ตรวจ2 ครั้งแล้วนะ
ครับ
2 ครั้งแล้ว
แต่ก็ดีครับที่ไม่มีอะไรเนาะ
เดี๋ยวก็ อีกประมาณอาทิตย์กว่าเดี๋ยวจะตรวจอีกครั้งที่3นะครับ
พวกผมก็ที่ลุงพันธ์โทรไปบอกว่าเขาเป็น ตอนนั้นพวกเราแห่งานอยู่ก็ตรวจบนรถเลย ขวัญแย้มคนหนึ่ง
ตรวจในรถเลย
ตรวจในรถเลยครับ
ทีเดียว
<laughs> ตรวจรถเลยได้แล้วครับให้ครับรถกระจัดวู้ไปแทงจมูกในรถ
อ๋อ
<laughs> ไป ก็ตื่นเต้นเนาะ ไอเราก็ มันก็สุ่มเสี่ยงจริงเนาะเราก็อยู่ด้วยกันนะครับเนาะช่วงตอนที่เป็นนะครับ
ใช่ครับ ก็กักตัวกันหลายท่าน
ครับ
แต่ถือว่า แพร่เชื้อน้อย
ไม่ใช่น้อยอยู่
น้อยเพราะว่า
โดยเพราะจริงๆแล้วนี่ลุงขันจะไม่ค่อยใกล้ชิดกับใครจนถึงเนื้อถึงตัวเอาง่ายๆเลยครับ
วัคซีน ใช่ครับ แค่คุยกับเหมือนผมกับควานแซม
ใช่ประมาณนี้จริงๆครับแล้วก็ไม่ค่อยจะกินน้ำกับใครหรือว่าจะอะไรกับใครมากมายเพราะว่าเขา
ส่วนมากจะกินคนเดียว
คนเดียวเขาเพราะว่าลุงขันจะเป็นคนระวังเรื่องนี้มากๆเลย แต่อย่างพวกเรานี่ถือว่ายังไปสนิทชิดเชื้อกันอยู่นะครับ
ก็วันที่ ไปชั่งน้ำหนัก
ใช่วันนั้นเลย
ผมก็ได้ไปถือกล้องให้เขาด้วยวันนั้นแต่ดีหน่อยผมใส่แมส
<laughs> ดีหน่อยเนาะ
ใช่ครับใส่แมส ผมใส่แมสตลอด
แต่มันก็ยังว่านะครับเนาะ
แต่ควานขันก็นั่งอยู่บนเป๊ปซี่แต่ควานขันเนี่ยไม่ได้ใส่แมสเลยนะครับวันนั้น
ครับ แบบสี
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว
เออ จ้าจ้าทำอะไรเนาะ
<laughs>
ปีนี้ขึ้น น้ำหนักขึ้นไหมครับประมาณขึ้นเยอะเนาะ
โอ้เยอะเลย ขึ้นเยอะเลย
เพราะว่าปีนี้ตัวใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ผมทายไว้4 ตัน 5เลยแหละ
เนาะหยุด
ถ้าช่วงตกมันนะ
นิดเดียว
100% เลย ช่วงที่
อ้วนแรงครับ
ตกมันน่ะ ผมว่า4 ตัน 5ไม่อยู่หรอก
ปีที่แล้ว4 ตันเองเนาะ4 ตัน
4 ตัน 40กว่า
4 ตัน 1 4 ตันท่วน
หน่อยๆ
ครับนิดเดียวเองนิดหน่อย
4 ตันหน่อยๆโอ้วันนี้มาขึ้นมาตั้ง 300-400
<laughs> เกือบทันเอกสิทธิ์ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ปีนี้นี่โอ้ขึ้นมาแบบ
ครับ
ปีนี้ขนาดนี้แล้วปีหน้าจะขนาดไหน
<laughs>
เนาะเป๊ปซี่ เนาะ เนาะ เนาะ
จ้า
โอเคนะครับก็ มีอะไรจะฝากไหมครับคอนแซม ฝากได้ครับ
<laughs> ก็ฝาก แม่ๆดูแลตัวเองด้วยนะครับผมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ <laughs> ระบาดเยอะจริงๆครับผม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ฝาก เพจ
เพจนำโชคครับ
นำโชค
ครับผมอึ่งอ่างน้อยครับ
นะ นำโชคอึ่งอ่างนะครับ
ครับเป็นเพจ Facebook ครับผม
เป็นเพจ Facebook
ครับแต่ช่องก็มีอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ช่อง YouTube
ครับผม ก็วันนี้ถือว่าเรามาเยี่ยมพี่เป๊ปซี่นะครับก็ส่งกำลังใจให้ควานขัน
ครับผม ครับ
ออกมาเร็วๆ
ให้หายเร็วๆครับผม
ก็จะได้ไปแห่งานกับเราวันที่13อาจจะได้ไปแห่ด้วยกันไหม
ได้ ก็รอดูครับว่าถ้า13ออกช่วงไหน ถ้าได้ออกช่วงเช้าเลยก็
ดี
ดีครับ
ครับผมก็ไปแห่งานด้วยกันนะครับวันที่13ก็รับไว้แล้ว
ควันต้าก็ออก13เหมือนกัน
ครับผม โอเค
กวนอาบลุงก็ไหนบ่
บ้านพมเทพ
อ๋อครับน่าจะทันนะผมว่า
ทันอยู่เนาะ ทันอยู่เนาะ
เดี๋ยวถ้าลุงหมายอยากจะรู้ก็ลองไปถาม
เดี๋ยวผม
คุณหมออยู่ที่
ได้ครับ
สนามได้ครับว่า13นี่จะออกช่วงไหนบ้าง
ครับผมก็
ออกช่วงไหนเราจะได้เตรียมตัวทันไหมหรือยังไง
ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์
ครับ ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ
ครับ
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่แป๊บซี่
สวัสดีครับเร็วๆบนสูงขึ้น บนสูงขึ้นมาหน่อยอ่อนด้วยอ่อนด้วยอ่อนหน่อย
ครับ
คาปากอยู่อ่อนหน่อย
ครับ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 
จะพยายาม
สวัสดีครับ <chuckles>
ไม่ได้